รถบ้านห่างก็คือบ่โทรมาหาพ่อใหญ่
บ่มื้อคืนนี่ก็ไปเด้อ
บัดที่นี่เฮ็ดจังไดบัดที่นี่เว้อเอา
ออกมาฮ้อน
ฮอดไสแล้วฮะนี่แค่นี้
หลับเลยบ่ห่มยาเลยบ่ห่มยาอยู่
บ่อยู่ไสยานี่อยู่ไส
เดี๋ยวนี้อยู่ตันสีส้มเด็ดเดี๋ยวนี้ผมอยากเป็นนอนอยู่วัด
แม่ เอาละหัวขานี่สิเฮ็ดจังไดนี่สิขั้นสมหรือสิเฮ็ดจังไดไว้พอ
ตากแดดทนแล้ว
โอ้ย ตากแดดจังไดนี่สิบ่าย 3แล้ว
มื้อคืนบ่มานำสิรอได้กันมาเนาะ
ฮะ
มันมือได้เรารถจะไปกันนะขึ้นแล้วสนอก
โอ้ยสิแล่นมาหยังมันจังสิไปพุ่นล่ะยะนี่
ยังมาถึงแล้วฮ้อนหลาย
เหี้ยแตกเหี้ยแตกอยู่ เบิ่งแน่พี่น้อง
หันมาเบิ่งเบิ่งไกลๆกันนะ วันนี้เจ้าไผ่ต้มไผ่ด้วยบ้านนี่
ได้กินหยังจังแนวไปล่ะแต่ย่างตากแดดอยู่นั่น
เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า
เขาตามสั่งจานนึง
อืม ต่อซ่อน
เอาไหมเขา
โอ้ยฟังเลย
ไอ้บ่มีเด็ดบ่
นี่แหละเป็นตะกุศูนย์อยู่เด้ บอกมาแล้วก็ได้ ตัวข่อยแม่พี่น้องโทรมาอันเมสเซนเจอร์มาตั้งแต่ตี 4พะไงข่อยสิไปลงอาจสามารถพะนะ อันย่ำมื้อเช้าเด้อข่อย มาหับข่อยแน่พะนะ ก็เพราะกุละทาร้องลองอยู่กินหยังล่ะเบ้อซั่นน่ะซอยจุพะนะ ไปสร้างไว้ขาหนึ่งหั่นนี่ยะนี่ แล้วผู้ใดสิรับผิดชอบพะนี่บัดที่นี่ เพี้ยเน่าเอเล่อยู่ โอ้ยเว้อเอ้ยเว้อเสียผู้ใดก็เสียเด้ออย่าไปเสียยายเว้อเด้อสู
ตัวได้แน่เลย
ตัวคักตัวเนี่ย เว้าเป็นตะเป็นตุ <coughs> พูดมาฮอดรถบ้านห้างอีโทรไปหาธนาดลอีกอยู่ ธนาดลสิว่าคือกันบ่ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าธนาดลว่าบ่ห่างที่มึงเสียแท้นะเว้ย อันคือแม่นอันเพิ่นออกมาเสียงใดก็บ่ฮู้ของเพิ่นดอกว่า ตัดสายเลยยายเบอร์ ว่าจะกินข้าวพะนะอันสิแล่นมาบัดนี้ว่าอันตื่นแล้วสิไปพะนะสิมาหาพะนะอันสิแล่นมาหยังซั่นเนาะ ไกลกระเดียกกระดอ
ตัวแล้วมันจะว่า4 โมง
สีสมเด็จก็พอดีกับมื้อนี้ออกไป
อ๋อ เมื่อคืนนี่ตี 4ตี 5ยายเบอร์เพิ่นทักมาแม่นบ่พ่อใหญ่
อืม
เพิ่นทักมาเพิ่นว่าสิแวะลงอาสมาศ
เออ
มานำรถบัสแม่นบ่สิลงอาสมาศให้พ่อใหญ่คำผานไปรับ สิเขามาพักบ้านพ่อใหญ่คำผาน
เออ เออ
พ่อใหญ่คำผานก็เลยสั่งขัง <laughs> ไม่ทราบบ่
มี นี่แม่เมสเซนเจอร์บ้านนี่แม่พิมพ์ผิดพิมพ์ถือสำเร็จให้เวอร์ลงถ่าพ่ออยู่พ่อมือเช้าพะนะ เออข่อยก็เลยว่าเออมึงลงกับสามารถรอดสนอกจ้าว่าซั่น บัดนี้ อันให้ทั้งเบอร์โทรไปเด้มีจ้อยม้อย ทักไปถามว่างัน อัน9 โมงฮอดใกล้ฮอดไปมิดอิมซิม
บ่ายซะ
เดี๋ยวนี้บ่าย 2หั่นนี่ว่าสิมาพะนะ สิแล่นมาหยังซั่นหรอกมีแต่สิไปพุ่นล่ะ เอาว่ากันไป
อ้าววันนี้ก็มีทีมงานพี่ปอง
สวัสดีครับ
ยโสธรพี่น้องพี่ปองยโสธรกับแฟนเพิ่น
สาวน้องปะตอง
ฝากช่อง สาวอิหยังก็เอ้ย
สาวน้องปะตองมาเลาะ
สาวน้องปลาตองพาดเลาะมื้อนี้มาบ้านพญาคำผานมากินข้าวบ้านพญาคำผานสิพากันไป
ฝากต้อง ฝากกัน FC พญายคำผาน
ค่ะ
นำกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ยเด้อครับเด้อ
ช่องสาว
สาวน้ำปะตองพาเลาะ
น้องปลาตองผ้าเลาะผ้าเลาะพี่น้อง
พาเลาะ เลาะไปหาเบิ่งแตะมอลำนี่ล่ะ
เออ
เป็นตาหาหมดแดงถา
เราว่าเรามักเลาะเราก็เลยเฮ็ดช่องผ้าเลาะ
น้องปลาตองมาเลยแม่นเป็นตาหาหมดแดงเนาะ
ฮะ
ก้อยแซ่บแซ่บ
เอาเราเอาไข่มดแดงมาฝาก
ไข่มดแดงมาอยู่มาฝากอยู่
ฮะ
เราเอาไข่มดแดงมาฝาก
พี่
จากอีหยังเนี่ยอันเทิงอีหยังก่อนแคนตาลูปบ่แม่นบ่
แม่น
ทั้งแคนตาลูปเทิงไข่มดแดงมาฝากเพิ่นข้าวฝานเทิงบักพริก
นี่ล่ะดีหลายพี่น้องก็ได้
มื้อแลงก็เลยนัดกัน นั่นล่ะกับ พี่อีหยังเนาะทาอยู่เด้เพิ่นว่าสิตำบักหุ่งไปฝากหน้าเวทีว่าซั่นไปกินข้าวแลงหน้าเวทีเพิ่นว่า
พี่ เอาตำกุ้งสดเลยเด้อ
เอาตำกุ้งสด
เออ
<laughs> เอาตำกุ้งสดนั่นบ่
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
เอาตำคือตำไปให้ลูกสาวมื้อนั้นแม่นบ่ <laughs> มื้อนั้นเพิ่นตำไปให้ลูกสาวหลังเวทีตาแซ่บตาแซ่บ
เพิ่นจักสิกินได้บ่ได้ดอกว่าเป็นสิคว้าตกวันมื้อนี้
มื้อนี้สาวน้อยมาเล่นบ้านพญาผานเด้อมื้อนี้ ว่าสิออกไปเบิ่งจะข้าวอยู่
รถแห่รถแห่
รถแห่
รถแห่หน่วยหนึ่งพี่น้อง ข้อยกำลังคิดอยู่
หน่วยหนึ่ง
เอาพ่อใหญ่เจ้าถือนะ เจ้าถือ
มาพี่น้องโอ้ยพี่น้องมายามมื้อนี้ดีใจหลาย บ่มีแนวให้กิน
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งคือเก่า
นี่ล่ะความแซ่บอีสาน
สุดยอดเลย พ่อค้าข่อยมาอีกแล้วมา ไปใส่เยกมาซะก่อน มาแล้วว่าสิไปหาลูกสาว
เมียเราสิ
อันว่าจังได๋ก็มื้อคืนอันนั้นอันม่วนอยู่ศรีสะเกษว่าจังได๋ก็ผู้เฒ่าจมบักไงติ
จม
ว่า
ไปตัวเพิ่นว่าสิไป นั่งข้างๆว่าเพิ่นไงคำผานกับมาเลยมื้อนี้ว่า
เว้าพื้นข่อย
เออ
ว่าข่อยสิไปติ
ไปเพิ่นเพิ่นไงคำผานลี่อยู่ทั้งหลังหมด
ข่อยก็บอก ข่อยก็บอกคนเบิดประเทศได้ว่าข่อยสิไปแต่ว่าข่อยหังบ่ได้ไป นี่ล่ะข่อยแล้วบ่อยากนัดผู้ใด แต่ว่ามื้อแลงนี่น่าสิได้ไปอยู่
นี่ล่ะยายเวอร์ก็เลยเฮ็ดขึ้น
เออ
โอ้เฮ้ยแม่นๆบ่
ว่าตั้งแต่เล่าว่าแต่เล่าเราเลยเอาคืนติ
โอ้ยหาหยังไปฝากเล่าล่ะเฮ้อเว้ยเอ้ย บักอีห่ม
ขาม
บ่บักขาม
บ่อัน บ่แม่นบอดเด้บ่ได้บัง
บ่แม่น บ่แม่นบ่โจติ
เอากันตะลูกได้เรื่อง
แม่ไปขึ้นบักยางจะเข้าบ่
กันตะลูกก็ได้
บักยางเป็นไปหน่อยอยู่ดงนี่หลายหลายเด้ปกติเจ้ามักบ่
อืม
หนูอยากกินเดียว
บ่ไปเบิ่งจะเข้าเนาะ
อีหยัง
อยู่เด้
บักยาง
ของยางอยู่ไส
อยู่ดงหนองแค้นดกคือหยังตะกูปี
หวานบ่
โอ้ยบ่เคยได้กินจักเที่ยมันอยู่สูง
โอ้
ไปก็สิบ่ได้ยืนเบิ่งแงนเบิ่งซื่อบ่
บ่ปีกายนี่บ่อันนั้นคือพ่อมันอันโลนแล้วจังเห็นแหม ดกดก แซ่บอยู่เด้บักอย่างแซ่บอยู่
แต่ว่าโอ้ยเนี่ยแตก เอาใจไว้ร่มยางครับ
มื้อแลงสิไปนำลุงบ่มื้อแลงไปนำลุงป่องบ่ไปฟังลำบ่
ไปอยู่บ่ พระเอกต้องพระเอกคำผานนี่เนี่ย
แต่เราสิเป็นหยังแต่คู่มื้อนี่ มันค่อยได้ลูกชายให้ได้ลูกสาวบ่
ไม่รู้
จังได๋ก็ขอจะเป็น
เอาพี่น้องจังซั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อดันต่อเด้อดันต่อเพลงลูกสาว ถือว่าประวัติศาสตร์เหนือประวัติศาสตร์เด้เป็นหยังจังว่าจังซั่นติ ไอ้ ทีเซอร์แม่นบ่ทีเซอร์ปล่อยมาก่อน ติดมาแฮง YouTube Thailand บัดที่นี่ปล่อยเพลงจริงมาก็ติดมาแฮงคือกันล่ะแซงทีเซอร์ไป ถือว่าบ่ใครมีให้เห็นพี่น้อง หายากอยู่ นั่นล่ะเข้าไป
กินมาแห้งเต็ม
มาแรงเหนือมาแรงคำว่าสาวน้อยช่วงนี้นี่ปล่อยเพลงใดไปนี่มาแห้งตลอดเลยมันเถอะ เอามื้อแลงงานอยู่ไสก่อนมื้อแลงหน้าโรงเรียนชุมชนบ้านเหล่าล้อ
อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง
แม่น ศรีสมเด็จบ่
ศรีสมเด็จ
บ่ไก่บ่ไก่กำลังดีเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยผมไปตลอดอยู่ไสก็ได้ก็ได้
นี่ อันนี้เสี่ยวยายไล่ พอดีเรามาหาพอดีล่ะ กับพี่เราสิให้เราพาไปหายายไล่อยู่ พาเราไปยืมเงินให้เราค้ำให้
เราเสียเป็นตัวประกันจ้ะ
บ่ค้ำเลยเอาเสี่ยวนี่ล่ะค้ำ มาบ่ได้ก็กินแต่ข้าวกล้องพี่น้อง
เนี่ยนะ
เอาจังซั่นละมื้อนี้ถึกตัวคักละล่ะเนาะเอาเจ้าน้อยเฮาจังเดินทางเนาะเดี๋ยวไปจวดรถแห่จะเข้าก่อนได้ยินว่ารถแห่สาวน้อยหน่วยหนึ่งมานี่ มีรับเชิญพระเอกเข็มพร้อมช่วงแรงๆพุ่นละมั้งคือ จังซั่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อ